สีปิโสภะาอารหังวัตโสภะเข้าวะติปิโสภะเข้าวะสัมมาสัมพุทโธวัตโสภะเข้าวอตีปิโสภะเข้าวะวิชาเจรณะสัมปันโนวัตโสภะเข้าวะตีปิโสภะเข้าวะสุกโตวัตโสภะเข้าวะตีปิโสภะเข้าวะลกะวิถึงวัตโสภะเข้าวะอระหังตังสระนังขัจฉามอระหังตังสีรษานามั สัมมาสัมพุธทธังสราณังขัตฉามิสัมมาสัมพุธทธังสีระสานาม,ามิวิชาจรารณะสัมปันนางสราณังขัตฉามิวิชาจรารณะสัมปันนางสีระสานาม,ามิสุขตังสราณังขัตฉามิสุขตังสีระสานามิโลกวิเทินสราณังขัดฉามิโลกวิเทินสีระสรานามิอิปิโสภะเขาวาเนตโรวะโสภะเขาวา,มาม อีพ <rude S 2> ิโักเข้าว่าปุยสะธรรมสาราชิวัตโสผักเข้าว่าอตพิโซผักเข้วาสัตถาทิ้มวะมิสารังวัตโสผักเขาว่าอตพิโซผักเข้าว่าพุทธูวัตโสผักเขาวาอะนิตรังสารนังขจฉามิอะนิตรังสีระสารามานิปุิสะธรรมสาราชิสารนังขจฉามิปุิสะธรรมสาราชิสิรสารามานิ สัทธาดังเทวมานิสานังเจรนางขัดฉานิศัทธารังเทวมานิสานังเสวนาสานามิพุทธังเจรานขัดฉานิพุทธังเสวนาสานามิอตพิปิโสภัควาอตพิิโซภัคขวารอปะขันโทอนิจาระคณาปาอันิจะสัมพันโนอีพิพิโซภะควาเวทนาขันโทอนิจารกคณาปาอันิจะสัมปันโน อิพ <an> ิโซ่พระวาสัญญาขันโธอนิจจรัคะณะปารมิจาสัมปันโนอิพิปิโสภะเขวาสังขาระขันโธอนิจจรัคะณะปารมิจาสัมปันโนอิพิปิโสภะเขวาวิญญาณขันโธอนิจจรัคะณะปารมิจาสัมปันโนอิพิปิโสภะเขวาปัเธอริธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิพิปิโสภะเขวาอาโตธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อีพิพโซภพะเขาวาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอีพิพโซภพระเขาวาวาโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโซภพระเขาวาอากาสะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโซภพระเขาวิมญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอีพิโซภพระเขาวาจักรวาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อีพีโซพระเขาวาจาตุมหาราชิกาธาตุสมาชิยานะสัมปันโนอีปิโซพระเขาวาตาวะติสาธาตุสมาชิญานะสัมปันโนอิพิโซพระเขวายามาธาตุสมาชิยานะสัมปันโนอิพิโซพระเขวตุสิตาธาตุสมาชิญานะสัมปันโนอติพีโซพระเขวานมมาระกระตีธาตุ สมาธิยานสัมปันโนอิติพิโสภะเข้าวาปะนี้สวัสดา์สวัสดีทาตุสมาธิยานสัมปันโนอิติพิโสภะเข้าวากามาวัจรธาตุสมาธิยานสัมปันโนอิพิพิโสภะเข้าวารูปาวะจรทาตุสมาธิยานสัมปันโนอิติปิโซภะเข้าวาอรูปาวะจรธาตุสมาธิยานสัมปันโน อิพิปิโพภะเขาวาโลกุตระธาตุสมะธิ я นะสัมปันโนอิตีโซโพภะเขาวาปัตธรรมชานะธาตุสมะิยานะสัมปันโนอีตีโซโพภะเขาวาทุติยชานะธาตุสมะิยานะสัมปันโนอิตีโซโพภะเขาวาตติยชานะธาตุสมาธิ я นะสัมปันโนอิตีโซโพภะเขาวาจติยชานะธาตุสมะิยานะสัมปันโน อิติปิโสภะเขวาปัญจมมชาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะเขวาอากาสาณัญจาตนาธาตุสมาธิญาณสัมปันโลอิติปิโสภะเขวาวิญญาณัญจาตนาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะเขวาอาจีจัญญาตนาธาตุสมาธิญาณสัมปันโล อิติปิโสภัควาเนวสัญญาณาสัญญาญาตนะาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภัควาโสตาปัติมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภัควาสกิทาคามิมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อีตีปิโสภัคเวาอนาคามิมัคตาตุสมาธิยานะสัมปันโนอีต <ellt> ีปิโสภัคเวาอะระหัตตามัคตาตุสมาธิยานะสัมปันโนอีตีปิโสภัคเวาโสตาปัตติภะระาตุสมาธิยานะสัมปันโนอีตีปิโสภัคเวาสกิทาคามิภะระาตุสมาธิยานะสัมปันโนอีตีปิโสภัคเวาอนาคามิภะระาตุสมาธิยานะสัมปันโน มีติปิโสภัควาอะระหักตะภะละธาตุสมาชยานะสัมปันโนกุศลาธรรมมาอิติปิโสภัควาอะอายาวชีวังพุธทธังสระดังคัจฉามิชัมภูทีปัญจอิสรุกุศลาธรธรมมาะโมพุธทธายะนะโมธรรมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุธทธานะมามิหังอาปามะจุป,ปะทีมะสังตังขุสังวิธาเกกระยะปะปุปะสระชะ้สหิป,ปะสาย,ยะโส โสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอะสานิสุโลปุสะภุภาอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมมาจิตติงิอาจิึงอิติปิโสภะคะวาอะระหังภะอายาวชีวังพุทธังจรณังขัจฉามิสาโพธิปันจะอิสุลธรรมมากุสลาธรรมมา นันทะิวังโกอิติสัมมาสัมพุโทโธจุขลาโมยาวชีวังพุทธังสระนังปัจฉานิจาตุมมหาวชิกาอิสะโลกุตลาธรรมมาอิติมิชาจารณะสัมปันโนอุุยาวชีวังพุธทธังสระน,น,นังขัจฉานิตาวติสา,า,าอิสะโลกุตลาธรรมนานทะ,นะมมนนปัจกจสุขโตโลกวิทูมหาเอโอยาวชีวังพุธทธังสระน,น,นังขัจฉานิ ยามาอิสโลกุสลาธรรมมาพรหม,มสัทปัญจสัตตาสัตตาปารมีอนุตโรยะยมากะขายาวชีวังพิธังจระนังขัจฉามิตุสิตาอิสโลกุสลาธรรมมาปุยะปะกะปุริสะาธรรมสาระทิยะยาวชีวังพทธังจรานังขัจฉามิเนาบมบาละ,ละติอิสโลกุสลาธรรมมา เถตุโวะทถาเทวะมนนิษานาันตถายาวชีวงังยุทธังสระนังขับฉานิปะระมินิต,ตวะสวัตติอิสโลกุสลาธรรมมาสังขาระขันธ์โททุกขังอนิจจังอนัตตารูป,ปะขันธ์โทพุธทธะปะผายาวชีวงังยุทธังสระนังขับฉานิ ธรรมมาอิสโลกุตสลาธรรมมานาถิปัจยาวินะปัญจภะคะวะตายาวนิพพานังสระนังขับฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธรรมมาสะนะโมสังฆัสสะพุทธิลาโภกะลาภะละกาณาเอเตนะสัตเตนะสุบัติโห็นตุตุหูลูหูลูหูลูสะวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธรรมมาสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติ ิตตินิตตินิตติจิตติจิตติวัติวัติมัยะสูสูวัตถิโหนบุูบุลูบุลูบุลีสัวาหายะอินทสาวังมหาอินทสาวังพรมสาวังมหาพรมสาวังจักกวัติสาวังมหาจักกวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิจิสาวังมหาอิจิสาวังมุนีสาวังมหาเมือีสาวังสัพุริสสัวัง มหาสปุริตะสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหัสสาวังสัพพะสิทธิวิชาเาระสาวังสัพพะโลกะอิปุญญานางสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวติโมตุสาวังคูณนางวชาพลังเตชังดิเรยังสิทธิธรรมังธรรมังสัจจังนิพานังโมขังคุยหากังทานังสีลังปัญญานิถังคุณยัง พาเขายังยะสันตัดปังสุขังสิโรปังจะตุบีสติเทสะนางเอเตนะสัจเจนะสุวัติโิโมตุโมลูมโมลูมโลม,โมโสวาหายะนะโม,มพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตนาตารูปะขันโธเวทนาขันโธสโัญญาขันโธสังขารและขันโธวิญญาณขันโธนะโมอิปิโสภัควานะโมธรรมมาสะทุกขังอนิจจังอนัตนาตารูปะขันโธเวทนาขั ก็ใช้เวลาส่วนบทพระคาถาย่อพระกันไปปิดกนะคะทั้งหมด9นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าบทสวดนี้ค่อนข้างยาวนะคะอยากให้ลองสวดดูเพราะว่าเป็นบทสวดที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะคะแล้วก็สามารถใช้เป็นบทสวดเพื่อน,นําให้เราเข้าสมาธิได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าในบทสวดน,นี้ตามที่เราเคยแนะนําไปก็คือบทสวดน,นี้จะ มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธิทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นคันห้า